ในครั้งที่ผ่านมาประชุมอะไรไปนะเมื่อวันที่สิบสี่
คณะ
ฮะ
คณะอนุกรรมการ
คณะอนุใช่ไหมที่มีจะนำมาเข้าชุดใหญ่นี้ถูกไหม
ค่ะ
ชุดใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะชุดใหญ่ใช่ค่ะ
อ่ะ
ครั้งเพื่อให้ประชาชนเกิดความมั่นใจและกล้าออกมาช่วยเหลือ หกสิบเจ็ด ด้วยกระทรวงมหาดไทยกำหนดจัดกิจกรรม ยกย่องเชิดชูเกียรติพลเมืองดีที่มีคุณคุณสมบัติเข้าข่ายเป็นพลเมืองดีตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยกองทุนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ประชุมครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหก บุคคลที่กระทำความดีตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยกองทุนส่งเสริมและสงเคราะห์พลเมืองดี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะ
พิจารณาต่อ
ครับอำเภอท่าวุ้งหนึ่งรายนะครับนายสันติพ่วงหิรัญ อำเภอชัยบาดาลสอง สี่สิบหก จำนวนสี่รายอำเภอท่าวุ้งอำเภอชัยบาดาลและอำเภอท่าหลวงนะครับ
ใครจะนำประชุมสามคนก็จบเรียกเขามาทำไม ถูกไหม เรียกท่านมาเนี่ยต้อง
เริ่มแรกเขาผ่านมาเห็นนะครับเป็นอีกกลุ่มหนึ่งได้เห็นเหตุการณ์ไฟไหม้อยู่ พี่หิรันนี่ครับคนนี้ครับเขาผ่านมาทำเสือแล้วแกก็ได้เปิดประตูเปิดไม่ออกนะครับก็เลยปีนเข้าไปพอปีนเข้าไปปุ๊บน้องก็บอกว่าอ่าเข้าไปในในบ้านเข้าไปบ้านก็เจอลุงอยู่ก็ช่วยลุงออกมาลุงก็ไม่ยอมออกมาครับตอนนั้นก็ ไฟมันลุกลามมากเขาก็เลยไม่ไหววิ่งออกมาเขาบอกพี่พี่พี่หิรันครับคุณหิรันก็ลุงว่าเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวมาช่วยบ้านเสียชีวิตแกก็ อ่ะตัดสินใจยังไงก็ต้องเข้าไปถ้าถ้าไม่เข้าไปก็ต้องต้องต้องตายแกก็เลย ไปซาวๆหาครับพวกนี้จะไปไปหาแล้วก็อ๋อเจอพอดีก็เลยรีบแต่น้ำหนักไม่เจอก็แต่พอดียินเสียงคนข้างนอกเริ่มมาเยอะแล้วก็มาแต่ก็ออกมาตามตามเสียงออกมาทางประตูก็ออกมาก็ให้น้องๆที่
เขาเป็นเขาเป็นเขาเป็นไลน์แมนเหรอ
เหมือนรับจ้างรับจ้างทั่วไปส่งของ
หลังจากเล่นฟุตบอลเสร็จนะครับหลังจากเล่นฟุตบอลเสร็จครับก็จะมี ผู้ที่ไม่ขึ้นนะครับพอดีมีเครื่อง เอ อี ดี นะครับซึ่งซึ่งทางพยาบาลสองท่านเนี่ยเขาก็ใช้เป็น